คือแม่ม่ายป้ายแดงเนี่ยนิวเคลียร์หรรษาเนี่ยนะฮะโพสต์ข้อความว่าตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่กับอดีตสามี
ค่ะ
คือดีเจเพชรจ้าไปเมื่อหลายเดือนก่อน คือยังไม่ได้เจอตัวยังไม่ได้พูดคุยกับนิวเคลียร์ผู้เจอบ้างไหม
ค่ะ
ไม่ได้เจอนิวเจออุ้ม
อุ้มว่าไงบ้าง
อาเจออุ้ม
ก็เข้าใจได้ในครอบครัวค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาจริงๆอะเขารู้ในครอบครัวกันมานานแล้ว แต่คนนอกเพิ่งรู้แค่นั้น
ค่ะ
แล้วมันช่วงโควิดด้วยไง
เอง ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงที่เขาปรับกันมาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็สงสัยก็ถามนิวเคลียร์ไปหลายคนสงสัยว่าเลิกลากันแล้วเซ็นใบหย่าแล้วแต่ทำไมยังอยู่บ้านเดียวกันได้หลายคนก็งงๆไงซึ่งนิวเคลียร์ก็ตอบเลยบอกว่าจริงๆแล้วการอยู่ร่วมกันไม่ใช่เรื่องแปลกชมพู่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
จริงๆนะบั้นปลายชีวิตของทุกคนนะเชื่อสิพอแก่ตัวจะรู้สึกได้ว่าคนเราอ่ะพอถึงจุดสุดท้ายก็อยากเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันก็คือปรึกษากันได้ทุกเรื่องโดยที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องอื่นใดอ่ะ
เขาตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกเลยนะเคลียร์กันมาเป็นปีซึ่งตรงกับที่ผู้บอกเขาเคลียร์กันมาเป็นปีแล้วเพียงแต่ไม่ได้ออกมาพูดพอออกมาพูดก็คือตอนนั้นเนี่ยพี่บุ๋มพูดหลายครั้งแล้ว
ค่ะ ใช่ อืม
อืม
คือสภาพจิตใจโอเคเลยออกมาพูดได้แล้ว
ค่ะ ใช
อืม
หลายคนนะอย่างที่บอกนะพอเป็นแสงสว่างมันส่องมาปุ๊บเนี่ย
่ อืม
ค่ะ
มันอาจจะ on and off พี่บุ๋มใช้คำนี้อยู่เสมอ
คือเอางี้ความสัมพันธ์น่ะยิ่งคนที่คบกันมานานๆเนี่ย ก่อนเขาจะแต่งงานนะเขาคบกันมานานมากถูกไหม
ค่ะ น้ำนิวยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นน่ะแล้วก็คบกับเฮียเพชรเลยอ่ะแล้วพี่จ้าก็ดูแลมาคบกันมานานจนแต่งงานจนมีลูก
10 ปีเหรอ ใช่ ค่ะ
ก็ความรักราบรื่นไปด้วยดีแต่ณจุดหนึ่งอะคุณผู้ชมต้องงี้ถ้าได้คุยกันในฐานะแบบคนสนิทนะก็คือพอวันหนึ่งโตขึ้นแต่ละคนก็อาจจะมีความต้องการอยากใช้ชีวิตหรือเป้าหมายที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าตรงกลางแล้วมันปรับแล้วไม่ได้ก็คือตกลงกันแค่นั้นเอง
อืม ใช่ คือหลายๆอย่างเนี่ยอย่างที่นิวเคลียร์ก็คงคือเอาพูดถึงคู่อื่นก่อนนะคุณผู้ชมพูดถึงคู่อื่นก่อน
ค่ะ
ภาพรวม
ผมเคยเจอ เพื่อนในก๊วนว่ายน้ำด้วยกัน คบกันมาเป็นเพื่อนเป็นแฟนกันเนี่ย10 ปีแต่พอแต่งงานกันไปไม่เท่าไหร่
ค่ะ
เลิกกัน
อืม
เพราะเขาบอกว่าช่วงเป็นแฟนอะอยู่คนละบ้าน
อ๋อใช่
ไม่ได้เรียนรู้ศึกษาขนาดนั้น
ไม่ได้เห็นทุกมุม
อ่ะไม่ได้เห็นทุกมุมอ่ะพูดกันง่ายๆแต่พอเริ่มมาอยู่ด้วยกันอ้าวทำไมเธออย่างนั้น
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้อย่างล่าสุดดิฉันก็เจอเอาพูดกันตรง
อืม กับ คนที่เอาที่ให้เหรอคะ
ๆอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
จริงเหรอ
คือแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่คือแบบแจกันอิตาลีฉันอะ แจกันอิตาลีฉันซื้อมาตกแต่งบ้าน สักพักหนึ่งหันไปมองทำไมมีทิชชู่ม้วนแขวนอยู่
อ๋
คือ
อ๋
อ
คือนางเป็นผู้ชายเข้าใจใช่ป่ะด้วยมุมมองแบบว่าแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ขำสำหรับเราด้วยซ้ำไป
อ ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยคือมุมมองที่อาจจะมองคนละมุมบางทีเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องคลาสสิกอะที่หลายคนเจอหลายคนเนี่ยไม่ใช่หลายคนหรอกบางคู่เนี่ยที่เคยได้ยินบอกเล่ากันมาเนี่ย ปัสสาวะแล้วไม่ยกฝาโถอ่ะ
อ๋อผู้ชายชอบเป็นน
คุณผู้ชาย
อา
แล้วบางคนเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้น
ะ
จริง
แบบทะเลาะกันเรื่องใหญ่นะ
เฮ้ยเรื่องใหญ่นะผู้หญิงบางคนคือรับไม่ได้ว่าทำไมปัสสาวะแล้วหยดอยู่ตรงโถอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วฉันต้องไปนั่งต่อยังไง
เออ อืม
เคยมีปัญหา
พี่เต้นไม่เคยเป็นหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เขาต้องแบบว่าขนาดแบบไซส์ XL แล้วจะ
พี่ เต้นนั่งพี่ไม่ พี่เต้นนั่งพับเพียบ
สะบัด
เอ๊ะนี่เราไม่ได้คุยกันเรื่องขนาดอะไรใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช
ค่ะไม่ใ
ขนาด
่
ช่ๆ
โถเหรอ
ขนาดโถ
ขนาดรูปร่าง
อ๋อรูปร่างอ๋อ
อ๋อ ค่ะ
อ่ะไปกันต่อเนี่ยเถียงไม่ออกเลยดูสินี่จะบอกว่าพอถามนิวอะว่า
จ้ะ <laughs>
เออ
รู้สึกยังไงบ้างกับการต้องเลิกลา
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่ามันก็ยากนะเพราะว่าไม่มีใครอยากแต่งงานแล้วล้มเหลวหรอก
ใช
อืม
คือ่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าปรับแล้วแต่ว่าคุยกันแล้วก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะจึงตัดสินใจเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะแล้วก็เกิดมาเป็นปีละคือก่อนหน้านี้คนก็สงสัยเกิดมาเป็นปีแล้วแต่ว่าปีที่แล้วยังเห็นโพสต์รูปไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยนี่นะ
อืม อืม
อืม
ยังมีรูปคู่อยู่เลยเขาบอกว่าณตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่พยายามปรับกันอยู่แ
อืม
อืม
ต่เมื่อไม่ได้แล้วก็ขออยู่แบบนี้ก็แล้วกันส่วนลูกเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บอกว่ามีบางคนมาบอกนิวนะสงสารลูกสงสารน้องไทก้า
ค่ะ อืม
คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องสงสารไทก้าเลยเพราะว่าไทก้าไม่ได้ขาดพ่อขาดแม่ทั้งสองคนให้ความรักกันเต็มร้อยนะคะก็คือแบ่งคิวกันดูตอนนี้นิวไปอยู่คอนโดเพราะว่าบ้านใหม่ที่จะสร้างเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะคะก็บางทีไทก้าก็ไปอยู่บ้านอากงอาม่าแต่
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะ
หลักๆเนี่ยบางวันเนี่ยนิวก็ยังนอนบ้านพี่เพชรอยู่แต่ว่าไม่ได้นอนห้องเดียวกันคือบ้านพี่
อืม
อืม
เพชรได้ใหญ่มากนะต้องบอกงี้
อืม
ครับ
มันก็จะมีโซนส่วนตัวของนิวนะคะก็แยกกันอยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ คือพอถามต่อนะคะว่าแล้วทิศทางที่จะกลับมาคืนดีกันคบกันเหมือนเดิมมีไหม
ใช่
คือใช้คำว่านิวเคลียร์ตอบชัดเจนนะว่าตอนนี้ไม่ค่ะ
ค่ะ
ใช้คำนี้เลยตอนเนี้ยคือไม่ค่ะ
ค่ะ
นะเรา happy ในจุดนี้ทั้งคู่คุยกันแบบพี่น้องไม่ต้องมาทะเลาะกันเลยที่สำคัญเราเซ็นใบหย่าไปเรียบร้อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
หวิวๆเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดน้ำตาไหล
ใช่คนที่เขาทำเรื่องให้อ่ะ
อืม
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เขตอ่ะ
เขาจะเป็นการถามนะพี่เต็น
คืออันนี้เป็นเหตุปกตินะ
ค่ะ
คือเหมือนถามจะเอาจริงเหรออารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
เขาจะถามเพื่อให้โค้งสุดท้ายในการตัดสินใจหนูเคยได้ยินมาเขาจะบอกว่าสาเหตุที่เลิกกันคืออะไรตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ครั้งสุดท้ายคุยกันก่อนไหมบางคู่อ่ะ กลับไปดีกันนะ
ถูกต้อง
ใช่
อันนี้ต้องชื่นชมนะคนที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเจ้า
เจ้าหน้าที่
อืม
หน้าที่อำเภอต้องมีจิตวิทยา
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ปกติของคู่รักที่มาเซ็นใบหย่า
ค่ะ
อืม
แต่คนที่เขารับเรื่องเนี่ยเขาคงเจอมาทุกรูปแบบอะ
ค่ะ
ใช่โอ๊ย
บางเรื่องอาจจะเรื่องไม่ได้เป็นสาระอะไรมากมายก็ได้
เห็นเห็นต่อหน้าต่อตา
เป็นอารมณ์และนัดไปแบบทะเลาะกันไปเจอกันที่อำเภอเลยไปหย่ากัน
แต่ ใช่ทะเลาะกันแบบนั้นด้วยอารมณ์แต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เจอเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ บุ๋มว่าเจ้าหน้าที่อะนะคะการทำงานของเจ้าหน้าที่ในจุดนี้ตรงจุดนี้นะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเน้นลูกล่ะ
เออ
อืม
ผลประโยชน์ของลูกล่ะ
อืม
ลูกอยู่กับใครใครดูแลเหมือนตอน กรณีพี่หนุ่มศรรามจำได้ไหม
ใช่
เขาก็ต้องเซ็นข้างหลังสลักหลังก็เรียบร้อยเลยว่า ลูกจะอยู่ฝ่ายไหนเพื่อความชัดเจนทางกฎหมายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่เขาทำเรื่องให้ถามว่าเราเลิกกันทำไมโดนถามใหญ่เลยนะเจ้าหน้าที่ก็คงพยายามแหละแต่มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วหลายคนคือคนนอกบ้านนอกครอบครัวก็มาถามโอ้เสียดายจังเลยแต่ส่วนตัวของนิวเคลียร์เนี่ยบอกว่าไม่เสียดายเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา คือทุกๆเรื่องอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมผมเชื่อว่าเวลามันผ่านไปอะถ้าเรากลับมามองว่าถ้าเราทำได้เต็มที่แล้วอะหันกลับมามันจะไม่เสียใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ
จริง
ใช่
เรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องครอบครัวเรื่องคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เราดูแลเต็มที่แล้ว
ใช่นี่เขาทำกันเต็มที่จริงๆไม่ใช่คนที่ทะเลาะกันเลิกแล้วแบบว่าใช้อารมณ์แล้วแบบป่ะแยกย้ายไม่ใช่นะ
หรือว่าออกมาโพสต์เขียน ว่าอีกฝ่ายอย่างเงี้ยเราก็จะเคยเห็นนะ
ค่ะ
อย่างตอนเนี้ยในหน้าโซเชียลนี่มีประเด็นร้อนเลยนะเมียหลวงฟ้องเมียน้อยเมียน้อยฟ้องเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยแฉกันไปแฉกันมาเนี่ย
ค่ะ
สาวไส้ให้กากินมันไม่ดีหรอก
ถูกต้องแต่อันเนี้ยของนิวกับพี่เพชรเนี่ยนะคะก็คือเป็นการคุยกันมาแล้วเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ก่อนแต่งงานไม่เคยอยู่ก่อนแต่งไงคือแต่งแล้วค่อยย้ายมาอยู่ด้วยกันอย่างที่แม่บุ๋มบอกนะคือแต่เวลามีปัญหาเนี่ยตนก็กลับบ้านแต่เนี่ยคือพอต้องอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงมันก็อาจจะเจอจุดบกพร่องหรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆสรุปเลยไม่ใช่ว่าเฮียเพชรไม่ดีนะแต่คนสองคนเมื่อปรับแล้วเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆนะคะ
ก็อยู่ในสามพี่น้องเนี่ยนะฮะไม่ได้คาดหวังคือมันไม่มีการคาดหวังหรือทะเลาะกันคือใครอยากจะไปทำอะไรก็ไปทำอ่ะไม่มี
ค่ะ
ความเป็นสามีภรรยามันก็ไม่ต้องว่ากันแล้วนี่
คือใช่เพราะเมื่อก่อนอาจจะมีแบบไปไหนมาทำไมกลับดึกอยู่กับใครทำไมต้องคบเพื่อนคนนี้
หรือทำไมซื้อของอย่างนี้
ใช่
อันนี้เรื่องเงินก็สำคัญ
ค่ะ
คือกลายเป็นว่าเธอทำไมต้องซื้ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ก่อนนะตอนคบอะซื้อได้แต่พอมีลูกแล้วอาจจะมองมุมเปลี่ยน
ถูกต้อง
หรือผู้ชายก็แล้วเธอซื้อรถอะไรแพงๆคือเข้าใจใช่ป่ะคือต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะใช้เงินของตัวเองก็จริงแต่พอคำว่ามันมีคำว่าครอบครัวเกิดขึ้นมันก็ต้องมองว่าแล้วอนาคตเธอจะใช้ฟุ่มเฟือยอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้พูดถึงหลายๆกรณีไม่ใช่กรณีของครอบครัวนี้นะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องเลี้ยงลูกพี่
ถูกมีประเด็น
เรื่องเลี้ยงลูกหลายคนก็ฉันจะปล่อยลูกให้ลูกแบบไปหัวแตกอย่างเงี้ยแต่บอกไม่ได้เธอต้องระวังแค่นี้มันก็ทะเลาะกัน
ถูกต้อง
ที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์ขีดเส้นใต้8เส้นเลยนะ
ทำไมต้อง8เส้น2เส้นก็พอพี่
8เส้นมันยังดูเป็นคู่บอกว่าไม่มีมือที่3อันนี้จริงนะคือถ้าฟังเหตุผลเขาบอกว่าถ้าต่างคนใครก็ตามมีมือที่3เนี่ยป่านนี้มองหน้ากันไม่ติด
เพราะว่าไปแอบเห็นคอมเมนต์เหมือนกันอันนี้ต้องเมาเพราะว่ามันก็มีคนนอกบ้านที่เหมือนอยู่ใต้เตียงก็ไปเมาว่าเอ้ยคู่นี้สาเหตุที่แยกกันอ่ะเฮียเพชรต้องมีชู้แน่ๆ
ไม่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็มีมาเมาส์อีกมีคอมเมนต์อีกว่าเนี่ยฝ่ายผู้หญิงก็มีผู้ชายมาจีบอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เหมือนรู้เรื่องในบ้านเขาอย่างนี้เลย
บ้านแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าคู่นี้ถ้ามีเรื่องของมือที่3มาเนี่ยนะเขาไม่อยู่บ้านเดียวกันหรอกแล้วเขาก็คงไม่คุยกันด้วยดีแบบนี้
ใช่
ส่วนบ้านใหม่ที่กำลังสร้างของนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะก็อยู่บริเวณบ้านเดียวกับพ่อของแม่นิวซึ่ง ก็อยู่ซอยเดียวกับเพชรจ้านั่นแหละ
อา
คือ
ใช่คือป้าม้าไปซื้อบ้านไว้อีกหลังนึงก็คือหมู่บ้านเดียวกันแต่ห่างกันไปนิดนึง
เออ ใช่
นิวก็ไปซื้อใกล้ๆ
คือ ไม่อยากย้ายอยู่ไปไหนไกลเนี่ยเหตุผลหลักก็คือโรงเรียนของลูกเนี่ยอยู่หน้าบ้านแล้วก็ลูกเนี่ยคือบ้านอยู่ใกล้คุณเพชรจ้าเพราะฉะนั้นลูกไม่ห่างพ่อกับแม่แน่นอน
เนี่ยเขานึกถึงลูกเป็นหลักเลยนะ
อืม ใช่
อันนี้ดี
อันนี้คือถูกต้อง
อันนี้ดี
อันนี้ดีมากๆเอาไปฟังเสียงนิวก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาเมาส์กันต่อค่ะ
อันนี้คือถูกต้อง
มันก็หวิวเหมือนกันนะคะ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงานเพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ทีนี้แล้วเองค่ะ เพราะว่าเรามีเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไงคะมันก็หวิวเหมือนกันนะคะ มันก็แบบแต่ตอนจะไปเซ็นแล้วก็คุยกัน เอ้ยวันนี้ว่างไหมพวกเราโอเคว่างไปด้วยกันเสร็จก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันปกติอะค่ะ เหมือนมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะใช่ แต่ตอนเซ็นก็แบบ ก็มีนิดนึง มันเป็นเรื่องของอะไร มันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ คือก่อนแต่งงานนิวก็ไม่ได้อยู่ก่อนแต่งอะค่ะ ก็คือนิวอยู่บ้านนึงพี่เพชรอยู่บ้านนึง เวลาเรามีปัญหาหรืออะไรกันนิวก็กลับบ้าน แต่ครั้งนี้คือเราต้องมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง มันมีหลาย ๆ อย่าง ที่มันไม่สามารถ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะแต่แค่คนสองคน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ สบายใจนะคะ เหมือนมันชัดเจน แล้วเหมือนเราคุยกันแล้วว่าโอ๊ยเราจะอยู่ในสถานะแบบเพื่อนนะ แบบพี่น้องนะ มันก็ไม่มีการคาดหวังแหละ ไม่มีการทะเลาะแหละ คุณอยากจะไปทำอะไรเราไม่รู้สึกอะไรแหละ หรือเราอยากจะทำอะไรเขาก็ไม่ว่าแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามือที่สามอะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วค่ะ ยากมากค่ะ ยากมากเพราะแบบ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะพยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริง ๆ แล้วมันก็ผ่าน process ในการคิดด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริง ๆ ทิศทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอคะ ตอนนี้ไม่นะคะ เรา happy ในจุดนี้ทั้งคู่ นิวกับพี่เพชร เวลาอยู่กับไทก้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิม เล่นกับลูกเหมือนเดิม เจอกันทุกวันเหมือนเดิม น้องก็แบบไม่ได้ขาดอะไร แบบบางคนแบบอุ๊ย สงสารน้องหรืออะไรมาคอมเมนต์สงสารน้องโน่นนี่บอกเอ้ยไม่ต้องสงสารเลย เพราะว่าก้าไม่ได้ขาดอะไรเลยพ่อไม่ได้ทิ้งเขาแม่ไม่ได้ทิ้งเขา ทุกคนยังแบบให้เขาเต็มร้อยเรายังอยู่พร้อมหน้าแบบ ยังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นคนนอนกับก้าตั้งแต่เด็ก คือไม่ได้นอนพร้อมกัน3คนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ค่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึก
เออ
นี่คุณผู้ชม
ค่ะ
คุณขวัญคอมเมนต์มานะอันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้น่าจะหมายถึงคู่นิวเคลียร์กับพี่เพชรจ้าเขาบอก
ค่ะๆ
ว่าไงคะ
อยากมีแฟนใหม่ถึงได้หย่ากัน
อยากมีแฟนใหม่ถึงได้หย่ากัน
คืออาจจะไม่ใช่เหตุผลของคู่นี้นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเหตุผลหมายถึงใครหรือเปล่าคุณขวัญ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราไม่เชื่อว่าคู่นี้เขาจะอยากมีแฟนใหม่แล้วหย่านะ
ใช่กล้องตัดมาที่ชมพู่ทำไมตกใจหมดเลย
เราไม่เชื่อนะ
ตีเลยนะ
<laughs> ก็ชมพู่สนิทกับบ้านนี้ไง
ก็สนิทแต่เชื่อว่าเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเปิดใจกว้างเลยหลังจากนี้นะต่อให้ต่างฝ่ายใครจะมีใครใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะเขาได้ตกลงกันแล้ว